ปฏิบัติการที่หนึ่ง เรื่องการควบคุมสัตว์ทดลอง ในการทำการทดลองกับสัตว์ทดลอง เราต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทดลอง อุปกรณ์ซึ่งจะประกอบไปด้วย ผ้าขนหนู ถุงมือผ้า ถุงมือยาง ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมสัตว์ทดลอง ถัดมาถ้าเราต้องการจะฉีดยาหรือสารเคมีให้กับสัตว์ทดลอง เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ หลอดฉีดยา ในภาพที่เห็นก็คือหลอดฉีดยาขนาด หนึ่งมิลลิลิตร หรือหลอดฉีดยาอินซูลินนะคะ เข็มเบอร์ยี่สิบหก ใช้ฉีดยาหรือสารเข้าไปใต้ผิวหนัง หรือฉีดเข้าไปในช่องท้องให้กับสัตว์ทดลอง อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ในการให้สารหรือยากับสัตว์ทดลองก็คือวิธีการป้อน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือกระบอกฉีดยาขนาด สามมิลลิลิตร และเข็มป้อนสาร ซึ่งเข็มป้อนสารนี้จะมีอยู่สองขนาด โดยจะใช้ตามขนาดของสัตว์ทดลองที่ใช้ในการทดลอง ในการทดลองโดยใช้สัตว์ทดลอง สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือกรงที่ใช้ใส่สัตว์ทดลอง ในภาพจะเห็นเป็นกรงแบบพลาสติกขนาด หนึ่ง ฟุต ใช้สำหรับใส่หนูไม้หรือหนูขาวเล็ก หรือหนูถีบจักร ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวกรงและฝา กรงลักษณะแบบนี้ใช้สำหรับขนย้ายสัตว์ทดลองเพื่อมาทำการทดลอง หรือใส่สัตว์ทดลองในขณะทำการทดลอง และลักษณะของกรงจะมีหลายรูปแบบทั้งแบบพลาสติกและแบบสแตนเลส อุปกรณ์ถัดมาคือวัสดุรองนอนสำหรับสัตว์ทดลอง เครื่องชั่งน้ำหนักของสัตว์ทดลอง ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักสัตว์ทดลอง เพื่อคำนวณขนาดยาหรือสารที่จะใช้ฉีดหรือป้อน ปากกา permanent ใช้สำหรับการทำสัญลักษณ์บนสัตว์ทดลอง อุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ในการทดลอง ที่เหนี่ยวนำให้สัตว์ทดลองแสดงความเจ็บปวดด้วยสิ่งเร้าต่างๆ ได้แก่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อะซิติกแอซิด ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ ฟอร์เซป และ วอเตอร์บาธ สัตว์ทดลอง สัตว์ทดลองที่ใช้ในการทดลองมีสองชนิดคือ หนึ่ง หนูไม้หรือหนูขาวเล็ก หรือหนูถีบจักร ซึ่งหนูไม้จะมีลักษณะปราดเปรียวว่องไว ส่วนสัตว์ทดลองชนิดที่สองคือหนูขาวใหญ่หรือหนูแรด ลักษณะนิสัยของหนูแรดจะชอบอยู่นิ่งๆ ซึ่งสัตว์ทั้งสองชนิดจะเป็นสัตว์สังคมชอบอยู่เป็นกลุ่ม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางหมวดวิชาเภสัชวิทยาและพิษวิทยาจะมาสอนเรื่องการควบคุมสัตว์ทดลองในห้องแลบนะคะ เริ่มจากอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือถุงมือยาง อันที่สองก็คือถุงมือผ้า และก็อันสุดท้ายก็คือผ้าขนหนูขนาดเล็กค่ะ ซึ่งการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ก็ขึ้นอยู่ในความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการควบคุมสัตว์ทดลองมันจะทำอย่างไรได้บ้าง สัตว์ทดลองที่เราใช้ในวันนี้จะมีอยู่สองชนิดก็คือหนูไม้ก็คือหนูถีบจักร และก็หนูแรดหนูขาวใหญ่นะคะ อันแรกเราจะควบคุมหรือแสดงการควบคุมสัตว์ทดลองโดยการจับหนูถีบจักรนะคะ เราจะใช้มือด้านที่ถนัดก็คืออย่างของเราก็คือถนัดมือขวาก็จะใช้มือขวาจับไปที่บริเวณโคนหางของหนูแล้วก็ยกหนูออกมาจากกล่องพักสัตว์ทดลองมาวางไว้บนตะแกรงแล้วก็ยกหางหนูขึ้น สังเกตดูว่าหนูสามารถเกาะบริเวณตะแกรงเพื่อไม่ให้มันมีการดิ้นนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ป้องกันไม่ให้สัตว์ทดลองมีการกัด เราก็จะใช้ผ้าปิดบริเวณตัวแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ในการควบคุมสัตว์ทดลอง โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ในการลูบไปบริเวณด้านหลังจนถึงบริเวณคอของหนูนะคะ แล้วรวบจนกระทั่งให้เกิดมีการตึงที่บริเวณบริเวณลำคอจนถึงขาคู่หน้าของสัตว์ทดลอง เราก็จะสังเกตเห็นว่าสัตว์ทดลองไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถป้อนหรือให้สารทดลองกับสัตว์ทดลองได้ และผลการทดลองก็จะไม่คลาดเคลื่อนค่ะสำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้ผ้าขนหนูนะคะ ก็ถนัดกับการใช้แค่ถุงมือยาง วิธีการควบคุมสัตว์ทดลองเหมือนกันเลย ก็คือจะใช้มือด้านที่ถนัดในการจับบริเวณโคนหางหนู แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ในการค่อยๆลูบไปที่บริเวณด้านหลังของตัวหนูจนถึงกระทั่งใบหูนะคะ ลูบเข้าไปจนถึงบริเวณต้นคอ แล้วทำให้ต้นคอของหนูมีการลักษณะตึง แล้วขาคู่หน้าก็ตึงทำให้หนูไม่สามารถขยับหรือเคลื่อนไหวได้ ส่วนหางของหนูก็จะทำการเก็บโดยใช้นิ้วก้อยนะคะ ในการเก็บหาง เมื่อหนูอยู่ในขณะนิ่งแบบนี้เราก็สามารถทำการฉีดยาบริเวณช่องท้องหรือแม้กระทั่งในการป้อนสารที่บริเวณช่องปากค่ะ การควบคุมสัตว์ทดลองหนูแรดนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่นั้นอาจจะต้องใช้ผ้าขนหนูในการช่วยในในการควบคุมนะคะ โดยเราจะจับเหมือนเดิมก็คือจับที่บริเวณขางหูในมือด้านที่ถนัด แล้วจะใช้ผ้าขนหนูในการปิดบริเวณใบหน้าเพื่อไม่ให้เขาเห็นสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วจะใช้ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือในการค่อยๆลูบไปที่บริเวณลำคอจนกระทั่งหลังหูทำให้มีลักษณะของการตึง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะสามารถประคองก้นหรือเก็บหางเพื่อไม่ให้สัตว์ทดลองดิ้น ลักษณะการควบคุมเช่นเดียวกันกับหนูไมซ์ค่ะ เป็นวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองนะคะ จะไม่ต้องใช้ผ้า การควบคุมโดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางในการสอดเข้าไปที่บริเวณลำคอ แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือล็อกที่บริเวณขาคู่หน้านะคะ ลักษณะคล้ายๆดังแสดงในรูปต่อไปนี้ นิ้วหัวแม่มือกับนิ้ว นางและนิ้วก้อยก็จะล็อกที่บริเวณขาคู่หน้าไม่ให้หนูขยับเขยื้อน แล้วมืออีกด้านหนึ่งก็จะประคองที่ตูด หรือก้นสัตว์ทดลองเพื่อไม่ให้หนูมีการดิ้นหรือเคลื่อนไหว ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนในการ ชั่งน้ำหนักสัตว์ทดลอง แล้วก็การทำสัญลักษณ์บนสัตว์ทดลองค่ะ เราก็จะหยิบหนูเหมือนกันนะคะที่จับที่บริเวณโคนหาง แล้วมาพักไว้บนที่บริเวณตะแกรงก่อน จากนั้นจะทำสัญลักษณ์โดยการใช้ปากกา permanent นะคะ ซึ่งการทำสัญลักษณ์มีหลายตำแหน่ง อาจจะทำที่บริเวณหูบริเวณ หางก็ได้ แต่การทดลองของเราจะทำที่บริเวณหางแล้วขีดเป็น คล้ายๆกับอักษรโรมันค่ะ ขีดหนึ่งขีดก็แสดงว่าเป็นหนูตัวที่หนึ่ง แบบนี้นะคะตามรูป ทำสัญลักษณ์เพื่อเวลาที่เราทำสัตว์ทดลองหรือทำแลบเราจะได้ไม่สับสน เราจะได้รู้น้ำหนักของสัตว์ทดลองของแต่ละตัวได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเพื่อเวลาจะเอาไปคำนวณในการหาสารหรือ ยาที่ใช้ในการให้กับสัตว์ทดลองได้อย่างถูกต้องและแม่นยำค่ะ ขั้นต่อไปก็คือการชั่งน้ำหนักนะคะ เราจะเตรียมเครื่องชั่งน้ำหนัก โดยกดเครื่องชั่งน้ำหนักให้เปิดขึ้น จนกระทั่ง ขึ้นเลขศูนย์ก็จะถือว่าใช้ได้นะคะศูนย์แล้วก็มีคำว่า G ขึ้น ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นเราก็วางสัตว์ทดลอง จนกระทั่งขึ้นเป็นหน่วยก็คือกรัมขึ้น แล้วก็เป็นเลขที่นิ่งแบบนี้ อย่างในรูปก็คือ สามสิบเอ็ด กรัมนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็นำสัตว์ทดลองออกมา จากเครื่องชั่ง แล้วก็ชั่งตัวต่อไปได้ค่ะ